จี เอ็ม เอ็ม ที วี แจ้งข่าวเจนนี่ปาหนันติดเชื้อโควิดมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ตรวจพบเชื้อโควิดสำหรับเจนนี่ปาหนันหรือวัชระสุขชุมนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ทางต้นสังกัดได้ออกหนังสือแจ้งข่าวให้ทราบโดยทั่วกันวันที่ สิบห้า มกราคมเพจ เฟซบุ๊ก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ออกหนังสือแจ้งว่าเจนนี่ปาหนันนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้เข้ารับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลวันที่ สิบห้า มกราคม เวลา สิบสี่ นาฬิกา และในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้เจนนี่มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวโดยระหว่างนี้ได้กักตัวอยู่ในที่พักเพื่อรอเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไปทางเจนนี่และบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมาให้ทุกคนเฝ้าระวังเพื่อสังเกตอาการของตนเองโดยงานทั้งหมดของเจนนี่จะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ